สวัสดีมากๆครับผมเปรม preepes นะครับวันนี้จะพาทุกคนไปดูการทำชิ่งแบบไม่มีปุ่มนะครับซึ่งใครที่เล่นแบบไม่มีปุ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ การทำชิ่งแบบไม่มีปุ่มในภาคนี้อาจจะยากขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ว่า ลองไปดูกันฮะว่าจะทำยังไงนะครับเอาละฮะก็ นี่คือการทำชิ่งแบบไม่มีปุ่มนะครับ ดูกันแบบเร็วๆก่อนนะฮะ นี่นะครับคือการทำชิ่งแบบไม่มีปุ่มนะฮะ เป็นจังหวะที่ค่อนข้างเร็วนะฮะ เอาละครับก็ดูที่มือนะครับ เริ่มจากมือขวานะครับ ส่งบอลนะฮะเลื่อนไปหานักเตะที่เราต้องการนะครับแล้วก็ มือซ้ายของเราเนี่ย ก็ปัดไปหานักเตะที่เราต้องการเหมือนกันฮะ มือขวาเริ่มก่อนครับแล้วก็มือซ้ายค่อยตามไปนะฮะ มือขวาเริ่มก่อนนะครับ อย่างนี้นะฮะ หนึ่ง สองนะครับหนึ่ง สองนะฮะ มันก็จะกลายเป็นการทำชิ่งอย่างนี้นั่นเองครับ ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ เอาแบบช้าๆนะครับเอาแบบสโลว์เลยนะฮะมือขวาเริ่มก่อนนะครับแล้วก็มือซ้ายตามไปนะฮะ มือขวาเริ่มก่อนแล้วก็มือซ้ายตามไปนะฮะ อย่างนี้นะครับนักเตะก็จะวิ่งนำทางนะ ภาพอาจจะไม่ชัดมากนะครับเป็นกล้องจากโทรศัพท์นะฮะ นี่นะครับ นักเตะก็วิ่งนำทางมาแล้วนะทำชิ่งกันนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีง่ายๆสำหรับคนที่เล่นแบบไม่มีปุ่มนั่นเองครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ preepes ด้วยนะฮะหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ